เหรอจ๊ะ อ๋อ ไอ้บันไดนั่นคือไปด้านไอ้นี่ไง หนึ่ง ตรงนี้ก็น่าจะมีเอาไม่มี ธนูลูกเดียวก็พอแล้วป่ะ เมื่อกี้คือหนึ่งละอ่าอันนี้น่าจะสอง อ๋อ โอ้ยโอ้ยติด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  เอ้ยเบรก สาม อีกอันสุดท้ายก็น่าจะอันหน้าแล้วนะ มีประตูแล้ว โอ้โห เนียนโคตร The last one นี่แหละ อืม อะไรเอ่ย Betrayal ยกเว้นอันนี้นะ Final Entry See what เฮ้ย เดี๋ยว จดหมายของพ่อเนี่ยเดี๋ยว Master Knox เหมือนโดนใครทรยศอะ เดี๋ยว Grendell เคยเป็นทหารเหรอ เฮ้ย แล้วนี่คืออะไรกันเนี่ย โอเค อาตมารู้เรื่อง ทำไมกล่องนี้มันเยอะจัง โอ้โห เฮ้ย โอเค trap chest นี่ก็ trap นี่ก็ trap ว่าแล้วหมดเลยสามอัน trap เนี่ย เฮ้ยดาบมันก็ไม่ค่อยแรงอะไรเลยนะ หรือมอนมันถึกขึ้น ตามกาลเวลา โอ้โห ตีเป็นปีด้วยนะเนี่ย เอา ขอถอดเสื้อเหอะ ไม่ไหวอะเอ้ย เอาเสื้อเติมใส่เหอะ โห ดูดิ ตีซะตัวซะเรานิ่มเลย โอ้ย ปลวก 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 everywhere ทำไมปลวกมันเยอะเงี้ย จริงๆกันเรียกแมลงสาบง่ามอะแต่เรียกปลวกง่ายดิ มันน่ารำคาญเหมือนปลวกจริงๆ เออ โอ้ย what the อ๋อโอเค ก็แค่ปุ่ม อาจจะมีประโยชน์ เออ ขึ้นทางไหนเนี่ย ยิ่งจะหลงเหลืออีกเนาะ อ้าว อ๋อ เปิดสิลูก โอเค เอ้ย พื้นมันลื่นนะนะ ก็ต้องเข้าใจ โอเค นั่นไงดีนะเนี่ยที่มาลงเปิดด้านล่างก่อน โอเค ที่จริงก่อนหน้านี้ไม่ต้องใส่ ตรงนี้ต่างหากที่ต้องใส่ โอเค เฮ้ย เอาโครคอคชั่นมา เฮ้ย มีกล่องด้วย ไปรับโทรศัพท์ก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล เอ้า ขุนนางเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ เออ ที่ปรึกษา อ๋อ คิงทาน ก็น่าจะขุนนาง อยู่ใน Dungeon of Gold ซ่อนตัวจาก ฮะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว อย่าบอกนะว่า เนี่ย Betrayal ของจริงแล้วไง อ้าว โดนหลอกใช้เหรอเนี่ย <gasps> เยอะไปปะ เอาตรงๆนะ โห ตรงนี้ยังใช้ไม่หมดเลย เออ เอาเก็บไว้ก่อน ตรงนี้ โอเค งั้นเอา splash potion ลงมาไว้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวดื่มนี่ ดื่ม Strength Potion ด้วยแล้วกันอะ ไอ้ขวานี่เก็บไว้ก่อน เผื่อเอามาโบกหัวมัน อ้าว เอาเรื่อง โอ้โห King Advisor นี่เอง อ้าว เฮ้ย King Advisor เป็น Grendell เหรอ เลวจริงๆ สวยอะไรแล้วเราดันเอาออฟสามอันมาด้วย โอ้ย มาจากไหน เดี๋ยวเดี๋ยวมาสิ สู้รีเจนสี่ได้เปล่า เฮ้ยเจ็ดทำไมไอ้พวกนี้มันถึกขึ้นเฮ้ย น่าจะการต่อสู้ครั้งสุดท้ายแล้วน้อง ตายเร็วๆดิเฮ้ย เร็ว ตายดิ ตาย มา เฮ้ย อย่าเล่นเวทโกงอีกนะ โคตรโกง อีปลวก รู้งี้น่าติดยายนี่มาด้วย จิ้ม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  อย่างน้อยสู้ก็ มาสิ เฮ้ย หาย ให้เลวเปลืองยาแล้วนะ โฟไลท์ เทเอาไง มีบันไดขึ้นเปล่าวะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง Hyper Long Shot โดนไหมว้าว จีจีลูก อ่า อย่า strength แล้วหมดยังเนี่ยเอ้ยยังไม่หมดยังเยอะ ไหนขอลองเอาไอ้นี้ฟาดหัวดิเฮ้ย โอ้ โอพีว่ะไอ้นี่มีอันนี้แล้วแหละโอ้โห What โอ้โห ขอเดียวจอด ให้หยอดลงนี้ปะ ป๋อง ป๋องป๋อง เชอะ เอ้ยเอ้ย โอ้ย อ้อ น็อกซ์ โอ้โห เย้ โอ้ยสะดุด เฮ้ยทำไมเรา แบบ create by mix underscore five อ๋ออันนี้อ่ะ อ่าจบแล้ว โอ้โห อันนี้ก็เครดิตต่างๆ อ่ะ extra credit ที่โมเล โมเลีย เต้ทรีคอมเพนเดียม Diamond Sword อาร์ พี จี และอันอื่น เย้ จบแล้ว เย้ แล้วเราเดินออกไปได้ไหมเนี่ย อ๋อกลับบ้านเลย อยู่ไหนเนี่ย เนี่ยโฮม ฮ่า บ้านแสนอบอุ่นของเรา <laughs> อ๋อ สุดยอด เอาตรงๆนะ ถึง แต่มีหัก มีเป็นเนื้อเรื่องที่หักมุมมาด้วยนะเนี่ย โอ้โห ตอนแรก อะไรใครมันทรยศไม่รู้ เพราะจากหนังสือของพ่อที่หยิบมาอันนี้เนี่ย ใช่ คือเอา คือเอาง่ายๆไอ้ คิงไม่ คิงทานี้ก็ คิงเทนหรือขุนนางของเขาอะก็ คือเขาก็เจอนะ เจอ เจอว่าคิงเป็น impostor หรือเปล่า แต่ไม่ใช่ ที่จริงคือคิง advisor โห คือเรื่องมันดูไอ้นี่มากเลย อ๋อ นึกว่าจะไม่จบแล้วเมื่อกี้ โอเค เมื่อกี้คงเป็นดันสุดท้ายจริงๆ เอาละ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมาตั้งแต่ part แรกยัน part นี้นะครับ ก็แนะนำให้เล่น map นี้นะ เพราะโอ้โห เอาตรงๆว่าตอนแรกก็ เล่นแล้วก็มึนๆ แต่ก็สนุกดี แล้วก็ อืม แต่ของมันเอาตรงๆนะ ถ้าเล่นจริงๆ คือของมัน overpower มากเลย อย่างเช่นอันเนี้ย <laughs> คือไปเจอมาอยู่ใต้ภูเขา แล้วพอเสร็จโบ๊ะทีเดียว โอ้โห บอสนี่เรียบตายเลยอะทันที คือของของเขายังไม่ค่อย balance บวกกับยาที่ว่าก็ไม่ balance เหมือนกัน แต่โดยรวมแล้ว map ถือว่าสนุกมาก โอเค แค่นี้แหละ เอาละสวัสดี